สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการใช้งาน Divergence อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Hidden Divergence นะครับ คือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยจะรู้จักDivergence ลักษณะทั่วไปนะครับ ก็คือ Divergence ปกตินะครับ แต่ว่ามันจะมี Divergence อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น Hidden Divergence นะครับ ซึ่ง Hidden Divergence เนี่ยสามารถนำมาใช้การเทรดนะครับได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้องแยกก่อนนะ คือ Divergence ปกติเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการหาจุดกลับตัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู Divergence ปกติทั่วไป อันนี้เป็นกราฟ Bitcoin นะครับ คือการเกิด Divergence ปกติทั่วไปมันก็จะมี bullish กับ bearish Divergence ใช่ไหมครับ ช่วงจังหวะที่เป็น bearish Divergence เนี่ยก็คือราคานะครับทำ higher high นะครับ แต่ว่า indicator เนี่ยทำ high ต่ำลงนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณการขัดแย้งกัน บอกว่าโมเมนตัมการขึ้นรอบเนี่ยมันเริ่มอ่อนแรงลงแล้ว มีการที่จะย่อตัวกลับตัวลงในที่สุดนะครับ ก็จากขาขึ้นกลายเป็นขาลง ส่วนอันนี้เป็นตัว bearish divergence นะครับโน้ตไว้ ส่วนตัวถ้าเป็น bullish divergence อันนี้ผมทวนให้นะครับนักลงทุนเผื่อว่าใครแบบกลับมาทวนกันอีกทีหนึ่งส่วน bullish divergence นะครับ มันจะเป็นก็ตรงกันข้ามกับตัว divergence ทั่วไปก็คือตรงข้ามกับ bearish divergence นะครับ ราคาทำ lower low นะครับทำ lower low นะครับทำ low ใหม่นะครับ แต่ว่า indicator เนี่ยนะครับยก low สูงขึ้นนั่นเองอันนี้ indicator RSI นะครับ จริงๆ divergence เนี่ยสามารถดูได้ทุก indicator เลยนะครับ อันนี้แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะดู RSI กันนะครับ ผมก็เลยเอาตัว RSI เนี่ยมาเป็นการนำเสนอนะครับ ก็อันนี้เป็น bullish divergence นะครับ ราคาโมเมนตัมการอ่อนตัวลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับก็กลับตัวขึ้นในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็น divergence ทั่วไปนะครับ ส่วน hidden ล่ะนะครับ hidden divergence นะครับ ก็จะตรงกันข้ามกับ divergence ทั่วไปนะครับ คือ hidden divergence เนี่ยนะครับผม อันนี้ให้รูปขึ้นมานะครับ hidden bullish divergence คือราคาเนี่ยยก low ขึ้นนะครับ เป็น high low นะครับ แต่ว่า indicator เนี่ยทำ low ต่ำลงนะครับ lower low นะครับนักลงทุนอาจจะแรก ๆ อาจจะดูสับสนนิดนึง แต่ว่าถ้าใครแบบดูบ่อยๆ แล้ว เดี๋ยวมันจะเข้าใจไปเองนะครับ ส่วน hidden bearish divergence นะครับ ก็ราคาเนี่ยทำ high ต่ำลงนะครับ ส่วน indicator เนี่ยทำ high สูงขึ้น เป็นสัญญาณการไปต่อของแนวโน้มนะครับ คือ hidden เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัญญาณการไปต่อของแนวโน้ม Divergence ปกติทั่วไปเป็นสัญญาณการกลับตัว แต่ว่า hidden divergence เนี่ยเป็นสัญญาณการไปต่อตามแนวโน้มเดิม เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าเกิด bullish divergence เนี่ย เกิด hidden bullish divergence คือแนวโน้มเป็นขาขึ้น แล้วเกิด hidden divergence แล้วขึ้นต่อ เช่นกันนะครับ ก็คือถ้าเป็น Hidden Bearish Divergence ราคาเนี่ยเทรนเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วก็เกิด Hidden Divergence แล้วก็ลงต่อเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ ที่ผมนำเสนอนะครับ ก็เอาเป็น Hidden Bullish Divergence ก่อนนะครับ ผมเจอในหุ้นตัวสวัสด์นะครับ นี่นะครับตรงนี้ สองรอบนะครับ จะเห็นได้ว่าเทรนด์ใหญ่เนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอากราฟออกก่อนนะครับ เทรนด์ใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้น นะครับ แล้วก็จังหวะที่มันพักตัวลงมานะครับ คือราคาเนี่ยเป็นลักษณะทำ higher low คือยก low สูงขึ้น แต่นักลงทุนสังเกตนะครับ สังเกต ตัว indicator เนี่ย ทำ low ต่ำลง มันขัดแย้งกัน แต่มันไม่ใช่ Divergence ปกติ มันเป็น Hidden Bullish Divergence นั่นเองสำหรับรอบนี้ สุดท้ายเนี่ยพอเกิดปุ๊บ ราคาก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ก็รอบนี้เช่นเดียวกันนะครับ รอบนี้เช่นเดียวกัน คือราคายก low สูงขึ้น แต่ indicator ทำ low ต่ำลงทำ low ต่ำลงรอบนี้นะครับ แล้วสุดท้ายพอเกิด Hidden Divergence ปุ๊บ ก็ขึ้นต่อตามแนวโน้มเดิมของมันนั่นเองนะครับ ซึ่ง Hidden Divergence เนี่ยมันจะเหมาะ มันจะเป็นลักษณะ swing trade มากกว่า คือ Divergence ปกติเนี่ยจะเป็น reversal trading นะครับ คือหาจุดกลับตัวไปเลยนะครับ ถ้าเกิด Divergence เนี่ย นะครับ เนี่ย Divergence ปกตินะครับ คือมันจะเป็นการหาจุดกลับตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่า Hidden Divergence เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการหารอบการแกว่งตัว swing trade นะครับ ก็ ลองไปใช้ดู เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เป็น Hidden Bearish Divergence นะครับ ในทองคำ ขอดูรอบตรงนี้นะครับ Hidden Bearish Divergence นะครับ ราคา ทำ high ต่ำลง นะครับทำ high ต่ำลง ส่วน Indicator ทำ high สูงขึ้น มันขัดแย้งกันนะครับ มันขัดแย้งกัน พอเกิดปุ๊บHidden Bearish Divergence เป็นสัญญาณการไปต่อนั่นเองก็คือเป็นการไปต่อตามแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ พอเกิดปุ๊บก็เป็นขาลงตามนะครับ เนี่ยก็เป็นรอบเนี่ยดูเป็นรอบนะครับ เป็นรอบ แล้วก็จะมีSET Index รอบหนึ่งรอบนี้นะครับ ตีไว้ก็คือเป็น Hidden Bearish Divergence เหมือนกันนะครับ ราคาทำ high ต่ำลง Indicator ทำ high สูงขึ้น ขัดแย้งกันก็เป็นสัญญาณการพักตัวลงต่อของรอบนี้ ดูเป็นรอบนะครับสำหรับตัว Hidden Divergence นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ในการใช้งานตัว Hidden Divergence นะครับ ใครอยากศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าอ่านทบทวนนะครับ ผมเขียนไว้นะครับ เดี๋ยวโพสต์ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็นบทความของ Hidden Divergence นะครับ ก็สามารถไปศึกษาดูได้นะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับยิ่งใครสาย Swing Trade เนี่ยมันเหมาะมากเลยนะครับ สามารถใช้เป็นเพิ่มมิติในการเทรดของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เพื่อที่จะให้นักลงทุนเกิดประสิทธิภาพในการเทรดมากที่สุดเพราะว่าโซนส่วนมากเนี่ยจะรู้จักแต่ Divergence ทั่วไปนะครับแต่ว่ามันยังมี Hidden Divergence ที่ สามารถเทรดได้แล้วก็สามารถสร้างกำไรกับนักลงทุนให้ได้นะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ